ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญทิโมธีและทิตัส ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของนักบุญเปาโล และอัครสาวกอีกหลายองค์นะครับ คือ เวลาที่ทำงานนั้นจะต้องมีทีมงาน และทีมงานที่นักบุญเปาโลก็ดีนักบุญเปโตรก็ดีอัครสาวกคนอื่นก็ดีไม่เคยทำงานคนเดียวหรอกจะต้องมีทีมงานไปด้วย แล้วก็เวลาที่ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันมันเป็นการให้กำลังใจและเป็นการบรรเทาใจกันดีที่สุด ฉะนั้น เมื่อบุคคลเหล่านี้ได้ถูกเลือกอย่างเช่นนักบุญทิโมธีและทิตัสพระสังฆราชนี่นะครับ ถูกเลือกให้มาทำงานเนี่ย ก็ พระเป็นเจ้าก็ต้องช่วยเขาอย่างแน่นอน แต่ต้องมีคนอื่นที่เขาเลือกขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ร่วมงาน ที่ มองไปในทิศทางเดียวกันเดินไปด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันติดคุกก็ติดคุกด้วยกันและในที่สุด บุคคลเหล่านี้ก็ได้รับมงกุฎในแห่งพระราชาสวรรค์เพราะ ทำหน้าที่ของตนเอง ด้วยดีในโลกนี้ พี่น้องครับ การที่พวกเราถูกเลือกมาเนี่ย พระเป็นเจ้าก็คงจะมีเป้าหมายในการที่จะ ให้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง และเป้าหมายหลักของพระองค์ก็คือให้เราเป็นแสงสว่างส่องทางคนอื่น ให้เราเป็นพยานยืนยันว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นพระเป็นเจ้าจริงๆแค่นี้พี่น้องก็ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้ว แต่บางทีเวลาถามพี่น้องบางคนเขาบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรกับคนอื่นเรื่องพระเยซูเจ้า พ่อก็พูดแต่อย่างเดียวก็คือให้ไปอ่านพระคัมภีร์อ่านพระวรสารสิ อ่านกิจการของสาวกด้วยก็จะเห็นว่าสาวกเขาทำอะไรเขาพูดอะไร และที่สำคัญคือเห็นพระเยซูเจ้า กำลังพูด กำลังทำอัศจรรย์ ทุกครั้งที่เปิดพระคัมภีร์จะเห็นพระองค์พูด พระองค์ทำอัศจรรย์และสิ่งนี้แหละที่พี่น้องสามารถเอาไปแบ่งปันกับคนอื่นว่า เราได้เห็นพระเยซูเจ้าในพระคัมภีร์กำลังพูดและกำลังทำอัศจรรย์ เห็นไหมครับพี่น้อง การที่พระเป็นเจ้าเลือกเราให้เป็นคริสตังไม่ใช่เลือกมาแล้วก็จบ แต่เลือกมาโดยมีเป้าหมาย ให้เรานั้นร่วมมือในการที่จะนำพระอาณาจักรของพระองค์ ให้ไปจนสุดปลายแผ่นดิน อย่างที่พระองค์ได้ประกาศไว้ในพระวรสารทั้งสามเล่มบอกว่า ท่านจงไป ประกาศพระวรสารทั่วโลกโปรดศีลล้างบาปแก่ผู้ที่เชื่อ และอย่าลืมเราอยู่กับท่านเสมอไปจนถึงวันสิ้นพิภพ ถ้าไปถามว่าพระสาวกเนี่ยมีอะไรที่ น่าภูมิใจมีอะไรที่มั่นใจ ก็มีอันเดียวนี้แหละครับที่พระเยซูเจ้าไม่ได้ทิ้งเราแต่อยู่กับเราจนถึงวันสิ้นพิภพ สิ่งใดที่ทำไปแล้วเกิดผลต้องขอบคุณพระเจ้าสิ่งใดที่ทำไปแล้วล้มเหลวนั้นก็พระเป็นเจ้าก็รับทราบ แล้วก็เราก็ไม่ได้ทำงานเพื่อหวังผล เพราะคนที่หว่านนั้นก็คือพวกเราผู้ที่เก็บเกี่ยวนั้นก็คือพระเยซูเจ้านั่นเอง ขอพี่น้องจงได้รับ ความสุขในการที่ได้รับเรียกมาเป็นคริสตชน แล้วเราจะเดินไปด้วยกัน ปัจจุบันนี้มีคริสตชนอยู่ประมาณ 1,000 ล้านคน ที่เป็นคาทอลิกและอีกประมาณอีก 1,000 ล้านคนที่เป็นคริสเตียน พวกเราก็พยายามที่จะให้คนอื่นได้มีโอกาสได้รู้จักพระเยซูเจ้า นอกจากเราจะสวดภาวนาทุกวันแล้วเราก็ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่ของเราจริงไหมครับสวัสดีครับ